สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาอัปเดตราคาสร้างบ้านตอนนี้นะครับ ว่าหมดไปกี่บาทแล้วนะครับผมก็ตัวบ้านผมนะครับก็จะขนาดแปดคูณเก้านะครับผมก็จะมี ประตูบานเลื่อนสองด้านนะครับ มีระเบียงนะครับ มีชั้นลอยนะครับ ก็มีที่นั่งเล่นตรงสระน้ำนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อีกหนึ่งมุมที่ สวยงามนะครับผม ตอนนี้นะครับงบประมาณการทำก็หมดไป สองแสนสี่หมื่น ห้าพันกว่าบาทนะครับผม ก็เกือบสองแสนห้าหมื่นแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดู ด้านบนนะครับ ตรง หน้าบ้านนะครับ ก็ทำบันไดทำ ราวกันตกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือใส่ พื้นบันไดนะครับผม อุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับ เนี่ยนะครับ ก็คือของทั้งหมดเลยตอนนี้นะครับ แล้วผมเริ่มมุงไม้ฟงไม้ฝาด้านข้างแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผม สำหรับตัวชุดกระจกบานเลื่อนนะครับ สองชุดเนี่ยนะครับ หมดไปประมาณ สองหมื่นนะครับ แล้วก็มีตัว ประตูนะครับ ประตูนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือประตูห้องนอนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประตู เลื่อนนะครับผม แล้วก็จะมี บานเกล็ดตรงห้องน้ำนะครับ ก็เป็นเซต ลายไม้ทั้งหมดนะครับผม แล้วก็ผมจะติดตั้งหน้าต่างสองบานนะครับ อันนี้ไปซื้อมาจาก โกบอลนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นพลาสติกนะครับ ดูแข็งแรงหน่อยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ด้านนอกนะครับ ก็โดนแดดโดนฝนนะครับ ก็เอาแข็งแรงหน่อยนะครับผม นี่ตอนนี้ก็เริ่มมุง ด้านข้างนะครับ ใส่ไม้ฝานะครับทำคนเดียวได้ประมาณนี้แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้นลอยนะครับ ชั้นลอยนะครับ ก็จะทำบันไดขึ้นไปนะครับ มีราวกันตกด้านข้างนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีราวกันตกนะครับผม ใส่แผ่นพื้นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ด้านบนนะครับ ก็จะมีราวกันตกทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยว จะ นำ แผ่นมาปิดนะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมี หน้าต่างนะครับ เปิดออกไปได้นะครับผม อันนี้เป็นบานกระทุ้งนะครับ เปิดออกไปได้นะครับ ชุดนี้ก็ รวม ตัวนู้นด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ ประมาณ หกพัน นะครับผม ชุดละ สามพัน นะครับ เห็นเล็กๆอย่างนั้นนะครับ โคตรแพงเลยนะครับ เนี่ยครับ รวมสองชุดเนี้ย หกพัน กว่านะครับผม ก็ตัว หลังห้องหลังคานะครับ ผมก็เลือกใช้เป็นกระเบื้องนะครับผม ก็รวมค่าทรงค่าสีต่างๆด้วยนะครับ สีที่ผมใช้นะครับ ก็คือสีนิปปอนเพนท์นะครับ ก็คือเป็นสีอย่างดีนะครับ กันสนิมนะครับ แล้วก็เคลือบเงาไปในตัวนะครับ ก็ราคาแพงหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็ตก กระป๋องหกเจ็ดร้อยนะครับ ก็ใช้อยู่สิบกระป๋องนะครับ ก็หมดไป หกพันแปดร้อย กว่าบาทนะครับผม นี่นะครับ ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่ออกไปตรงสระน้ำนะครับ ผมก็จะทำ ประตูปิดด้วยนะครับผม เพราะว่า กันเจ้าตัวเล็กนะครับ มีประตูปิดนะครับ ก็คือถ้าอยากออกไปเล่นก็ค่อยเปิดประตูเอานะครับ มีกรล็อกด้านล่างนะครับ นะครับผม ก็อัปเดตตอนนี้ก็คือเนี่ยแหละครับ ตามที่บอกครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพันสามร้อย กว่าบาทนะครับผม ก็เกือบ สองแสนห้าหมื่น แล้วนะครับ ก็เหลืออีกเยอะเลยนะครับ ก็ใส่ฝา ก็ต้องใส่ ผนังด้านในตัวบ้านนะครับ ยังไม่ได้ซื้อของมานะครับ แล้วก็เหลือพวก งานฝ้า ฝ้าก็ซื้อมาบ้างพอสมควรนะครับ เหลือพวก เหล็กล่างนะครับ แล้วก็พวก แผ่นพื้นอีกนะครับ ต้องใส่แผ่นพื้นด้วยนะครับผม แผ่นพื้นที่ผมจะใช้ก็น่าจะเป็นพวกแผ่นพื้น พลาสติกนะครับ จะไม่ปูกระเบื้องนะครับผม ก็ งบสามแสนไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะครับ น่าจะ อาจจะบานไปนิดหน่อยนะครับผม ก็ตอนนี้หมดค่าใช้จ่ายไปประมาณนี้แล้วนะครับ ก็คือทำเองทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีค่า จ้างช่างนะครับผม ก็ค่าจ้างช่างนะครับ ก็เอาน้ามาช่วยนะครับ ก็น่าจะหมดไม่ไม่ ไม่เกินหมื่นนะครับผม ก็รวมไปอยู่ในจุดนั้นนะครับ เพราะว่าเอามาช่วยแบบฉาบฉวยนะครับ ก็คืองานไหนที่ผมทำคนเดียวไม่ได้นะครับ ก็ต้องเอาคนมาช่วยยกนะครับ มันหนักจริงๆนะครับผม อย่างแผ่นพื้นซีเมนต์บอร์ดเนี่ย แผ่นเต็ม ยี่สิบ มิลเนี่ยครับ มันหนักประมาณ เก้าสิบ โลนะครับ คนเดียวไม่ไหวจริงๆครับ ถ้าแผ่นเต็มเนี่ย เพราะมันต้องยกขึ้นนะครับผม แล้วก็ต้องลากมาตามพื้นที่ต่างๆนะครับ เพราะว่ารถที่มาส่งเขาวางไว้จุดเดียวเลยครับ เราต้องขนมานะครับผม ก็เป็นงานที่หนักนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก็สอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าหมดไปกี่บาทแล้วนะครับผม จะอัปเดตให้รับชมเรื่อยๆนะครับ ว่าหมดค่าใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ